สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ตอนเช้าเด้อพี่น้อง ครับ ดื่มกาแฟคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่แก้วกาแฟงามๆ <laughs> ทักทายตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนเช้าก็ยังไม่ บรรยากาศ บรรยากาศข้างบ้านครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ดื่มกาแฟให้สดชื่นก่อนพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาคันบ่ดื่มกาแฟกับจั่งใดดอก มันสะลึมสะลือ ไก่กะขัน เสียงไก่กะขันเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ทักทายตอนเช้า ก็มารายงานตัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย สังว่าแต่ตอนเช้าๆ ก็บ่มีหยัง พ่อใหญ่น้อยก็คุยบ่เก่งดอกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ครีเอเตอร์ ชาวเรียวเนาะ มาทักทาย มาคุยกันนำช่องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ก่อนที่เฮ็ดงานต่อๆ ไปก็ดื่มกาแฟก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดื่มกาแฟมีแฮง มีความสดชื่น แล้วก็จั่งคิดอีหยังออกอีก ตอนเช้ามานี่ก็พ่อใหญ่น้อยก็เป็นกิจวัตรอยู่แล้ว ต้องดื่มกาแฟตอนเช้าๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่มารับชมนะครับ กับช่องของพ่อใหญ่น้อย คันจั่งใดแบบใดก็จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ก็คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับผม ก็ขอบคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย